ครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีเพื่อนๆนะครับสอบถามเข้ามานะครับว่าถ้าเรานะครับอยากจะหาสินค้าใหม่ๆนะครับที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆใน 1688 เลยนะครับเราจะดูจากตรงไหนนะก็จะมีคลิปวิดีโอก่อนๆเนาะที่ผมเคยสอนไปนะครับก็คือถ้าเราอยากได้สินค้า flash sale ราคาถูกๆก็ให้เราดูตรงนี้เนาะนะครับเนี่ยดูตรงนี้ถ้าเราอ่านไม่ออกนะกดคลิกขวา นะครับแล้วก็แปลเป็นไทยได้นี่ตรงผลิตภัณฑ์ระเบิดเนี่ยมันจะเป็นสินค้าพวก flash sale สินค้าราคาถูกๆถ้าใครเพิ่งเริ่มขายเนี่ยผมก็แนะนำให้มาดูตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าราคาจะค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีอีกตรงนึงนะครับผมถ้าเราอยากได้สินค้าใหม่ๆนะครับสินค้าใหม่ๆนะเดี๋ยวผมขอแปลกลับเป็นภาษาจีนก่อนนะครับให้เราดูตรงนี้เนี่ยไอช่องตรงนี้ที่มันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับเราจะเห็นคำว่า new ครับเนี่ยคือตัวนี้นะจ่าวซินผินนะครับถ้าภาษาจีนจะเขียนว่าจ่าวซินผินถ้าภาษาไทยจะเป็นเดี๋ยวผมแปลกลับไปก็คือเนี่ย new พบกับเนี่ยจะเขียนอย่างนี้นะครับผมเนี่ยคือเราสังเกตไอ้รูปคำว่าตัว new เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือสินค้าที่เขาเพิ่งลงขายเพิ่งออกใหม่นะครับลองกดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ตรงคำว่า new เนี่ยมันหมายถึงสินค้าที่เพิ่งลงขายใหม่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นสินค้าเก่าก็ได้แต่มันมีร้านค้าเนี่ยที่เพิ่งลงใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับคือ AI ของ 1688 เนี่ยเขาจะไปจับมามันก็จะติดอยู่ตรงนี้พอเราเข้ามาตรงหน้าคำว่า new แล้วเนี่ยมันก็จะมีสินค้านะครับผมขอปิดแถบตรงนี้ไปก่อนนะ มีสินค้าให้เราเลือกมากมายเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมีให้ดูเยอะแยะเลยตรงนี้มันเป็นหมวดหมู่ของสินค้านะเพื่อนๆนะอย่างอันนี้ก็เป็นสินค้าพวกของผู้หญิงถ้าเราอ่านไม่ออกเราแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับเราสามารถเลื่อนดูได้เลยเนี่ยเห็นไหมชุดชั้นในนะครับหมวดเครื่องประดับนะ หมวดอาหารและเครื่องดื่มนะครับ หมวดสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยมันมีหลายหมวดหมู่เลยเราลองเข้าไปดูได้นะครับว่าเราสนใจสินค้าตัวไหนหมวดหมู่ไหนที่เป็นแบบ ของใหม่ๆนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยลองเข้าไปดูตัวไหนที่เราคิดว่าน่าจะทำกำไรได้นะครับสินค้าใหม่ๆนะครับใครเป็นสายยิง ad สาย pre-order เนี่ยผมแนะนำให้เข้ามาดูตรงนี้นะเพราะว่ามันจะเป็นสินค้าใหม่ๆไงที่นำเทรนด์มาก่อนนะครับเราก็สามารถหยิบจากตรงนี้ไปยิง ad เปิด pre-order ได้เลยนะครับไปยิง ad Facebook ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะไปเปิด pre ในตามกลุ่ม Facebook หรือกลุ่ม LINE ก็ได้นะครับทีนี้ เมื่อเราได้สินค้าแล้วเนี่ยทำยังไงต่ออย่างของผมนะสมมุตินะผมดู สินค้าของผู้หญิงนะครับ ลองเลือกมาอาจจะเป็นเดี๋ยวนะผมขอแปลกลับเป็นภาษาจีนก่อนนะครับพอดีภาษาไทยบางทีผมก็ไม่ถนัดมันจะเพี้ยนๆนะโอเคเดี๋ยวผมลองดู ผมขอเลือกกดตรงนี้นะมันก็คือเอามาทั้งหมดทุกหมวดนะครับเราก็เลือกหมวดได้เพิ่มเติมนะครับตรงนี้ไหนลองดูซิ ลองเลือกมาสักหนึ่งอันเนาะอ่ะ ลองดูพวกของพวกกระเป๋าผู้หญิงก็ได้นะครับ ของกระเป๋าผู้หญิงก็ได้ เดี๋ยวผมลองดูซิ นี่นะ อันนี้ก็เป็นพวกหมวดกระเป๋านะครับ จะเห็นว่าก็จะมีกระเป๋าขึ้นมาเต็มเลยนะครับ กระเป๋าขึ้นมาเต็มเลย ลองดูนี้เนี่ย อันนี้อย่างสมมติอันนี้เห็นไหมเป็นที่นิยมนะ กระเป๋าของ ที่มันเป็นแบบของอิเซมิยาเกะนะ คือก๊อปอิเซมิยาเกะมาเนาะนะครับเพื่อนๆ เนี่ยถ้าสมมุติเราสนใจจะเอาตัวเนี้ยเข้ามาขายนะครับ อยากจะได้กระเป๋าใบเนี้ยเข้ามาขายนะ เราก็กดเข้าไปดูครับเพื่อนๆเนี่ยกดคลิกเข้าไปเลย นะ เนี่ยเราก็กดคลิกเข้าไปเลยก็จะมีโหรายละเอียดสินค้า ซึ่งตรงนี้เนี่ย พวกรายละเอียดความน่าเชื่อถือของร้านค้าผมไม่ขอพูดในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามีคลิปเก่าๆเนี่ยผมอธิบายไว้เยอะแล้วนะครับ สามารถไปย้อนดูในช่องของผมได้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีทำให้เราได้สินค้าถูกๆกันเวลาเราเลือกมาแล้วเนี่ยนะครับ สมมุติเราเจอสินค้าใหม่ๆมาแล้วนะครับ เรากดเลือกขึ้นมา มันก็จะเปิดแถบหน้าต่างขึ้นมาตรงนี้นะ ไม่ใช่ให้เราซื้อตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เราเลื่อนดูรายละเอียดสินค้าก่อน มันก็จะมีรูปภาพอะไรต่างๆเนาะนะครับ เนี่ยมีรูปภาพอะไรต่างๆ หลายๆอย่างนะครับ เลื่อนลงมาดูรายละเอียดเนี่ยนะครับ มันก็จะมีรูปสินค้า ผมแนะนำนะเนี่ยให้เพื่อนๆดูรูปนะครับ หารูปที่เป็นรูปกระเป๋าชัดๆนะ สมมติอาจจะเป็นรูปนี้ก็ได้อะรูปนี้ก็ได้ ให้เพื่อนๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือคลิกเมาส์ซ้ายค้างนะครับ แล้วเลือกแล้วเลื่อนวางบนเดสก์ท็อปได้เลยเนี่ย คลิกเมาส์ซ้ายค้างแล้วก็วางบนเดสก์ท็อปแบบนี้ได้เลยนะ ภาพมันก็จะถูก Copy มา ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เปิดอีกหน้าต่างหนึ่งนะ เปิดอีกหน้าต่างหนึ่งของ 1688 ขึ้นมา แล้ว กดเนี่ยตรงรูปกล้องถ่ายรูปตรงช่องค้นหาเนี่ยกดรูปกล้องถ่ายรูปแล้ว search ด้วยรูปภาพ เราอาจจะใช้รูปนี้ก็ได้ทำการค้นหาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อเราต้องการจะหาร้านค้าที่เขาขายกระเป๋าแบบนี้ขึ้นมาอีกเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเด้งขึ้นมาเต็มเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราค่อยเข้าไปดูนะครับเราค่อยเข้าไปดูว่าร้านไหนเนี่ยเขาขายราคาดีที่สุด และร้านไหนเนี่ยที่มีคะแนนดีที่สุดนะครับ เราค่อยเลือกซื้อกับร้านนั้นเนี่ยมันก็จะมีร้านที่มีกระเป๋าแบบนี้ขึ้นมาเยอะแยะเลย ก็ให้เพื่อนๆไปลองไล่ๆเลือกดูนะครับ อย่าเพิ่งซื้อร้านที่มันขึ้นคำว่า new เลย ให้เราไปเลือกดูก่อนว่าโอเคโหเนี่ยมันมีเยอะนะแบบนี้นะครับ ไปลองดูร้านไหนที่เข้า criteria ในการเลือกสินค้าของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ก่อนที่เราจะสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ อย่าลืมทักไปถามร้านค้าก่อนว่าเขามีสินค้าไหม แล้วก็ต่อราคาด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ทักก่อนคือบางทีเนี่ยมันลงสต็อกมั่วไง ร้านจีนก็เหมือนร้านไทยนะครับ ใน Shopee Lazada บางทีเขาก็ลงสต็อกเกินๆเอาไว้นะ คือลงสต็อกเยอะๆพอสั่งไปจริงๆแล้วเฮ้ยเราก็งงว่าทำไมร้านค้าเนี่ยเขาไม่ส่งสินค้ามาให้เราสักทีนะครับ ก็เพราะว่าของมันหมด คือบางทีแล้วอ่ะเขาอาจจะ ทักแชทมาหาเรานะมันอาจจะมีในช่องแชทของเราเนี่ยที่มันอยู่ในอาลีของฉันเนี่ยมันจะมีอยู่ในช่องแชทอันนี้พอดีผมยังไม่ล็อกอินเข้าระบบมันก็จะมีตรงหมวดข้อความหรือมันอาจจะมาเด้งในโปรแกรมอาลีว่างๆของเรานะครับว่าร้านเขาอาจจะแชทมาหาเราแต่เราไม่ได้ตรวจแชทไงเราก็จะไม่รู้ว่าอ๋อสินค้าเนี่ยนะครับมันของหมดนะถ้าเราไม่ทักไปหาเขาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนสั่งซื้อทุกครั้งอย่าลืมทักไปหาก่อนแล้วก็อย่าลืมนะเมื่อเจอสินค้าแล้วใดๆก็ตามให้เอารูปนะครับมาค้นหานะครับในช่องค้นหาด้วยรูปภาพเนี่ยนะครับเพื่อดูว่า มีร้านไหนขายแบบนี้อีก บ้างนะครับผมจะทำให้เรานะครับหาเจอร้านที่ขายแบบนี้ได้หลายๆร้านแล้วเราก็จะได้ไปต่อรองราคาด้วยสามารถเทียบราคาได้ด้วยว่าร้านไหนเนี่ยเขาขายถูกนะครับเราค่อยไปซื้อกับร้านนั้นร้านไหนตอบเร็วเราค่อยไปซื้อกับร้านนั้นเนาะนะครับจากตรงนี้ผมแถมนิดนึงตรงนี้เวลามันเรา search หาด้วยรูปภาพนะครับ เวลามันขึ้นมา search เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้นะเพื่อนๆลองสังเกตตรงนี้มันจะเป็นการเรียงระดับที่คือภาษาจีนมันแปลว่า ค้นหาด้วยแบบให้ตรงที่สุดนะหรือถ้าเราอยากดูว่าร้านไหนขายดีที่สุดนะในบรรดากระเป๋าพวกนี้เราไปคลิกตรงคำนี้ได้ครับมูลค่าการซื้อขาย นะมันก็จะเรียงร้านที่เขาขายดีๆมียอดขายดีๆที่สุดเนี่ยขึ้นมาก่อนก็เป็นร้านเนี้ยนะครับเห็นไหมมันจะไล่เรียงร้านที่เขามียอดขายกระเป๋ารุ่นเนี้ยดีๆขึ้นมาก่อนเนี่ยอย่างโหอันเนี้ยเจ้าเนี้ยขึ้นมาตั้ง10,000 หยวนเลยเห็นไหมก็ขายไปเยอะมากอันนี้ 3,000 หยวน 3,000 หยวน 2,000 หยวนเห็นไหมครับคือขายไปแล้ว 2,000 กว่าหยวนนะครับหรือถ้าเราอยากจะเน้นได้ราคาที่ถูกที่สุดเราก็กดมาคลิกที่ราคานะมันจะเอากับร้านที่ขายกระเป๋าแบบนี้ราคาถูกที่สุดขึ้นก่อนนะครับเนี่ยหรือกดอีกทีอ่ะมันอันนี้มันขึ้นแพงเนาะเราก็กดอีกทีครับ นี่ เราโหลดสักครู่นึงนะครับเนี่ยจะเอาถูกๆขึ้นก่อนแต่ถูกๆขึ้นเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ไงคุณภาพสินค้าอะไรเราต้องดูด้วยนะเพื่อนๆส่วนที่ผมชอบมากที่สุดผมจะชอบดูตรงเนี้ยมูลค่าการซื้อก็คือร้านไหนขายดีๆเนี่ยผมชอบเข้าไปดูนะครับแสดงว่าเขาอาจจะมีอะไรดีนะก็จะคลิกตรงคำว่ามูลค่าการซื้อนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะมีขึ้นมาก็คือร้านนี้นี่เองนะครับที่ขายดีที่สุดจากนั้นเราก็ไล่ ไปดูนะว่าเราชอบร้านไหนแล้วก็อย่าลืมทักไปหาเขานะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ